สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook คนรักลุงพลป้าแตนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พอได้ฟังน้าต่ายน้าแต่พูดไลฟ์สด พอมาดูลุง ทำให้สงสารลุงขึ้นมาก อีกนะ เวรกรรมแท้ๆเลย ต้องมาโดนใส่ร้ายทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย มารไม่มีบารมีไม่เกิด รออีกนิดความจริงจะเปิดเผย เทวดาฟ้าดินไม่เข้าข้างคนผิดแน่นอน เดี๋ยวนักสืบโซเชียลก็จะช่วยกันหาหลักฐานความจริงส่งให้ทนายตั้มคนดีๆมีเยอะคนที่ไม่ต้องการให้มีแพะเพิ่มขึ้นมาอีกคนร้ายตัวจริงคงนอนร้อนๆหนาวๆละงานนี้น่ะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าสู้ๆนะพลถัดมานะครับบอกว่าใครจะว่ายังไงก็ช่างหัวมันเถอะถัดมานะครับบอกว่า สู้ๆเนาะลุงถัดมานะครับบอกว่าใครจะว่ายังไงก็ช่างเขา ลุงกับป้าสู้ๆเด้อจ้าถัดมานะครับบอกว่า มันตั้งใจทำร้ายลุง ลุงทุกข์มันก็ไม่มีความสุขหรอกสู้ๆนะคะถัดมานะครับบอกว่า วิบากกรรมเยอะจังลุง ทำบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆทำทุกๆวันขอให้โชคดีนะลุงพล ถัดมานะครับบอกว่า สู้ๆเด้อจ้าลุงพล อดทนอดกลั้นเด้อจ้าถัดมานะครับบอกว่ามันเป็นวิบากกรรมแต่ชาติก่อน พระพุทธเจ้า กว่าจะตรัสรู้ได้น่ะก็เจอมารมากมายสู้ๆค่ะลุงถัดมานะครับบอกว่า ขอให้โอกาสใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองนะลุงถัดมานะครับบอกว่าถูกต้องน่าสงสารมากๆลุงถัดมานะครับบอกว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรตั้งสติสู้กับทุกสิ่งที่เข้ามาคนเคียงข้างกำลังใจล้นขอให้ทุกอย่างผลกรรมที่ใครทำไว้กับลุงสำเร็จเห็นผลทันตาในเร็ววันสู้ๆเด้อค่ะความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ครบ1เดือนหมายจับคดีน้องชมพู่ตอนนี้ ตำรวจยังไม่สรุปสำนวน ส่งฟ้องไปยังอัยการถ้าใครคิดว่ามีคลิปสำคัญจากพยานปากเอก จะพลิกคดีได้ แล้วจะรอเอาไปใช้ ในชั้นศาลนี่คิดผิดมหันต์ ไม่มีทนายที่ไหนทำคดีเลี้ยงไข้แบบนั้นหรอก มีของสำคัญช่วยชัยพลได้ อย่าเอาแต่ไปอวดในไลฟ์ ว่ามีของสำคัญ ทนายในคดีเขามี คิดจะช่วยชัยพลจริงๆมีหลักฐานจริงกรุณาติดต่อทนายตั้มดีกว่าครับ ถ้าหลักฐานจริงพลิกได้จริง คดีจะได้จบตั้งแต่ตอนนี้ไม่ต้องลากยาวไป3ศาล ให้ชัยพลกับครอบครัวต้องทรมานอีกหลายปีแต่ถ้าไม่มีก็เชิญแหกตาเหล่า FC ต่อไป สร้างคอนเทนต์กันยาวๆไป นั่นคลิปเด็ดคลิปเด็ดคลิปเด็ดของจริง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เด็ดจริงอะไรจริงถัดมานะครับบอกว่า เข้าใจพูดนะคะสุดยอดเลยค่ะนี่แหละเขาเรียกว่าคนมีสติและปัญญาอย่างแท้จริงถัดมานะครับบอกว่า100คะแนนเต็มเอาไปเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่า เด็ดจริงต้องแบบนี้ ถัดมานะครับบอกว่า เด็ดจริงๆค่ะฮ่าฮ่าฮ่าช่วยกันเด็ดถัดมานะครับบอกว่าทีเด็ดจริงๆค่ะแอดคมว่าแต่ที่เด็ดเนี่ยผักอะไรคะมีเอามาให้ปลูกค่ะงามมากเลยถัดมานะครับบอกว่าถูกต้องครับเด็ดสร้างยอดถัดมานะครับบอกว่า มีคลิปหนึ่งที่ช่อง YouTube ครัวอิ่มพุงกลางสัมภาษณ์แม่คำใส แล้วมีคนขู่แม่คำใสว่าถ้า ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวตายยกครัวห้ามมายุ่ง และแม่คำใสก็ยังบอกว่าจำคนขู่ได้ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีฉันคิดว่ามีเรื่องสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจกับมวลมหาสมาชิกกรณีที่มียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งเล่านิทานยมบาลพยานปากเอกพร้อมอ้างว่ามีคลิปหลักฐานที่สามารถพลิกคดีน้องชมพู่ได้ ในลัดนิ้วมือเดียว โดยผู้เล่าได้ยืนยันว่าเรื่องที่ทนายตั้มรับรู้และได้ส่งข้อมูลให้ทนายตั้มแล้วดิฉันขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเรื่องพยานปากเอกที่ว่ามีคลิปการแอบขึ้นเขากลางดึกของพ่อแม่น้องชมพู่ เพื่อไปจัดฉากเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับศพ และพยานคนดังกล่าวหนีไป หลังเกิดเหตุเพียง 2-3 วัน และเกิดสำนึกผิด เมื่อรู้ข่าวชัยพลถูกจับ จึงอยากจะแก้ตัวทำความดีด้วยตนนั้น รับจ้างทำผิดเพราะความจำเป็นเนื่องจาก ลูกป่วย หนักจะต้องใช้เงินเรื่องบาบาบา ดังกล่าวนั้นอีชั้นและแอดคม ได้ฟังมาเรื่องราว 19 มิถุนายนมีคนมาถามจริงว่า ทนายตั้มสนใจพยานคนนี้ไหม ในฐานะ แอดมินที่เราต้องสกรีนเรื่องที่รู้ ก่อนจะส่งให้กับทนายจึงขอดูหลักฐานเพื่อที่จะตรวจสอบว่าจริงไหมอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องเล่าแบบนี้อีฉันไม่เชื่อถือ ด้วยเหตุที่ว่า มันขัดกับผลชันสูตรเด็ก ไม่ได้ตายในวันที่ 11 แต่ ในเรื่องเล่าเด็กตายในวันที่ 11 ความน่าเชื่อถือของพยานปากนี้สำหรับเราจึงมีน้อยมาก เมื่อไม่สามารถตรวจสอบได้เพราะ ผู้เล่าอ้างว่า พยาน หวาดกลัวและ ไว้ใจแค่ชัยพลกับตนเองเท่านั้นดิฉันจึงบอกแอดคม ให้บอกผู้เล่าไปว่า หากเป็นแบบนั้นเรา ไม่ผ่านเรื่องถึงทนาย เพราะหากมัน ไม่จริงจะกลายเป็นเราร่วมโม้ไปด้วยจึงแนะนำให้ติดต่อเองโดยตรงหรือไม่ก็ผ่านชัยพลเนื่องจากผู้เล่าเองก็เคยโทรคุยกับชัยพล จนเอาคลิปมาลง YouTube ได้ ต่อมา เมื่อมีเรื่องนิทานมาเล่าบ่อยขึ้น และอ้างว่าทนายตั้มรับรู้ เมื่อวานตอนเช้าๆอีชั้น จึงสอบถามไปโดยตรงที่ทนายว่าเคยมีใครติดต่อเล่าเรื่องพยานปากเอกแบบนี้ไหมทนายตั้มตอบว่าไม่มีใครติดต่อมาเรื่องพยาน และฟังจากที่ฉันเล่าคร่าวๆ และทนายมีความเห็นว่าพล็อตเรื่องก็ไม่น่าจะใช่ อีฉัน เห็นความจำเป็นจะต้องออกมาแจ้งให้ทราบว่าเรื่องพยานปากเอกดังกล่าวนั้น ไม่ได้ มีการติดต่อกับทนายตั้มที่อวดอ้าง ทางกลุ่มเรารู้ เพราะมีคนมาเล่าก่อน และรู้เพราะได้ฟัง นิทานยมบาลเช่นเดียวกันกับทุกคนผ่านช่อง YouTube แต่ไม่ได้รับรองเรื่องวันนี้ว่า มีการติดต่ออย่างเป็นทางการในการจะนำพยานหลักฐานเข้าสู่สำนวนวงเล็บ จับความดีๆนะคะอีฉันไม่ได้จี้ ถึงว่าพยานมีจริงหรือไม่ เรื่องเล่าจริงหรือไม่แต่ชี้แค่ว่าการอ้างว่าทนายตั้มรับรู้นั้นไม่เป็นความจริง อันหนึ่ง หากมีคน ที่เชื่อถือนิทานดังกล่าวและไม่พอใจถ้อยแถลงครั้งนี้ คิดจะมาโจมตีก็ตามสะดวกนะคะ ดิฉันเพียงแต่ทำความจริงให้ปรากฏและ ทำหน้าที่ในฐานะประธาน FC ที่จะไม่ยอมให้ใคร เอาชื่อทนายตั้มไปแอบอ้างเท่านั้น บุหลัน บรรรศรี ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับคลิปนี้น่าสนใจ เวลาตอนเจอกันในสวนยาง 8:30 น.ทำกิจกรรมวัด GPS เนื้อที่สวนยางไม่ใช่น้อยๆใช้เวลานั่งคุยกัน10 นาทีใช้เวลาหยอดน้ำส้มกรด หยอดยางคือเวลาทั้งหมดทั้งเพ แล้วที่แม่ให้การกับตำรวจในวันที่จำลองเหตุการณ์ล่ะ บางคนบอก ออกจากสวน 9:22 บางคนบอกว่า ออกจากสวน 9 โมงเอ้ยทำไมไวแบบนี้มันต้องวิ่งทำงานหรือไม่ก็หายตัวได้แล้วส่วนตัวมองว่า พิลึกทั้งสองที่เล่าออกสื่อ ฟังไม่ขึ้น เวลามันต้องเยอะกว่านี้ใครมีคลิปสัมภาษณ์ตามม็อกคลิปนี้ปาลิงก์ให้หน่อย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าพูดตรงกับตาชาญนะคลิปนี้ตาชาญก็เล่าแบบนี้ถัดมานะครับบอกว่าเดี๋ยวไปถามพวกยทบหรือยูทูบเบอร์หรือกลุ่มที่ทำช่องสายลุงให้ค่ะเพราะในสายนี้ลุงน่าจะน้อยค่ะ คืบหน้ามาจะแจ้งค่ะถัดมานะครับบอกว่า เบื่อแม่มากเลย ตั้งแต่คลอดลูกชายคนเล็กน่ะแม่ยิ่งไปกันใหญ่ถัดมานะครับบอกว่า ต้องมียานทิพย์หายใจเข้าหายตัวปุ๊บฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าใช่ เขาว่าออกจากสวนเกือบ 3:30 ถึงงงว่า 8:30 ถึง 9:22 ลุงยังต้องอยู่กับผู้คน ไงสุดท้ายมาลงที่แก ถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะงงมาก ลุงออกจากสวนยางแกบอกว่าดูนาฬิกาจากป้าแตนเห็นว่าเป็นเวลา 9:22 แกก็น่าจะกลับถึงบ้าน 9:30 ถ้าแกจะเดินไปอุ้มน้องเลยอย่างที่พ่อแบมบอกว่าเห็นลุงในชุดกรีดยาง แปลว่าแกก็จะต้องจอดรถมอเตอร์ไซค์และเดินลัดสวนยางไปทันที จากบ้านแก ไปบ้านน้องซึ่งนักข่าวเคยจับเวลาเดินแบบเร็วๆตัวเปล่าๆก็ 4-5 นาที และไหนจะต้องอุ้มน้อง ต้องพาน้องเดินมาตรงจุดที่ มีคนพบรอยเท้าเด็กตรงสวนมันวงเล็บซึ่งแปลกที่เจอแต่รอยเท้าเด็กไม่เจอรอยเท้าผู้ใหญ่ที่ไปกับเด็กเลย ผู้ใหญ่เหาะได้ เท้าไม่สัมผัสพื้นหรือไงฟะ ถึงไม่เจอรอยเท้าเลย แล้วก็ต้องพาน้องมาซ่อนที่กอไผ่อีกตามที่พ่อแบมเห็นซึ่งการซ่อนเพื่อไม่ให้คนเห็นมันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ เสร็จแล้วก็ต้องเดิน ลัดสวนยางกลับบ้านมาอาบน้ำเปลี่ยนชุดอีกระยะเวลาตรงนี้น่ะไม่ต่ำกว่า20นาทีนะ แม้ตำรวจจะมองว่าช่วงเวลามันได้แต่มันย้อนแย้ง กับข้อเท็จจริงอีกหลายจุดมาก